เรามีข่าวดีมาบอกนะครับ ใครก็ตามที่ชื่นชอบความงามชอบฉีดโบท็อกซ์ฟังทางนี้นะฮะ ปัจจุบันนั้นการทำหัตถการความงามอย่างการฉีดสารโบทูลินัมท็อกซินหรือที่เรียกกันคุ้นปากว่าการฉีดโบเนี่ยมันคือที่นิยมมากๆครับผมเชื่อเหลือเกิน ไม่ว่าจะเพศไหนวัยอะไรอาจจะเคยได้ผ่านประสบการณ์การฉีดโบท็อกซ์มาแล้ว แต่คุณผู้ชมครับ ยิ่งฮิตมาก ยิ่งเข้าถึงง่ายก็ยิ่งเสี่ยง แล้วเคยได้ยินคำว่าดื้อโบไหมฮะหน้าตึงไปหมดดื้อโบมันคือการดื้อยาอย่างหนึ่งเพราะว่าในทางการแพทย์เนี่ยโบทูลินัมท็อกซินนั้นมีประโยชน์ในการนำมาใช้รักษาโรคทางระบบประสาทหรือว่ากล้ามเนื้อในวัยผู้ใหญ่หรือว่าสูงอายุด้วยนะฮะคือไม่ใช่เฉพาะเอามาเสริมความงามอย่างเดียวเท่านั้น ประโยชน์มีอย่างอื่น ดังนั้นหากเรามีภาวะดื้อโบเนี่ยปัจจุบันนี้ยังไม่มีวิธีการรักษานะครับอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มความเสี่ยงทางด้านสาธารณสุขในกรณีที่เราหรือว่าใครก็ตามมีความต้องการใช้โบทูลินัมท็อกซินเพื่อรักษาโรคทางระบบประสาทหรือว่ากล้ามเนื้อในอนาคตฮะ นี่ครับภาวะดื้อโบทูลินัมท็อกซินทางการแพทย์เนี่ยเขาให้ข้อมูลนะครับว่าส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมการที่รับโบหรือว่าฉีดโบเข้าร่างกายบ่อยๆ ฉีด ฉีดหน้าเล็กตลอดปีเนี่ยจนเกินความจำเป็นนะฮะรวมถึงใช้โบที่มีส่วนประกอบในการ เขาเรียกว่าส่วนประกอบของโครงสร้างจำพวกโปรตีนโมเลกุลใหญ่อย่างเช่น complexing protein กระตุ้นให้ร่างกายนั้นสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อต้านซึ่งภาวะนี้นั้นไม่สามารถรักษาให้หายได้นะครับต้องการพักฉีด แล้วรอให้ร่างกายฟื้นกลับคืนมาเองลักษณะของการดื้อโบนั้นสามารถสังเกตได้มีดังต่อไปนี้คุณลองสังเกตตัวเองดูนะใครฉีดโบมาข้อที่1ฉีดโบปริมาณเท่าเดิมแต่เมื่อมีภาวะดื้อโบอาจจะเห็นผลลัพธ์เพียงแค่ 40-50% ครั้งต่อไปที่ฉีดคุณก็ต้องเพิ่ม CC ของการฉีดโบหากอยากจะให้มันกลับมาสวยเหมือนเดิมอ่ะ2คือปกติฉีดโบเห็นผลลัพธ์นานถึง 4-6 เดือนแต่พอมีภาวะดื้อโบปั๊บคุณฉีดปั๊บเดือน 2 เดือนมันหายไปหมดแล้วนะฮะแต่คุณผู้ชมที่กำลังสงสัยว่าตัวเองมีอาการดังกล่าวจะดื้อโบหรือเปล่าวันนี้ช่องวันของเรามีข่าวดีนะครับเพราะว่าวันนี้ประเทศไทยเรามีศูนย์วินิจฉัยภาวะดื้อโบพร้อมจะให้คำตอบและคำแนะนำกับทุกท่านนะครับแล้วก็เป็นแห่งแรกของเอเชียอีกด้วยนะฮะ นี่คือสิ่งที่ถือเป็นพัฒนาการครั้งสำคัญเลยจริงๆศูนย์วินิจฉัยภาวะดื้อโบโดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลคุณผู้ชมครับ แค่ชื่อโรงพยาบาลก็น่าเชื่อถือเกิน 100% ไปแล้ว ที่นั่นเขาอาศัยความเชี่ยวชาญทางการตรวจวินิจฉัยการเก็บตัวอย่างเลือดของผู้ที่สงสัยว่าตัวเองนั้นจะมีภาวะดื้อโบนะฮะและจากข้อมูลล่าสุดในช่วงปีพุทธศักราช 2564 ถึง 65 64 ถึง 65 จาก 137 รายเชื่อไหมครับมีคนไข้ 79 รายที่มีผลการตรวจเป็นบวก แล้วก็ยืนยันว่าดื้อโบฮะคิดเป็นสัดส่วนคุณผู้ชม 58% และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะฮะปัจจุบันนั้นความนิยมในการเข้ารับการทำหัตถการฉีดโบทูลินัมท็อกซินเพื่อเสริมความงามเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องศิริราชจึงมุ่งหวังให้มีการขับเคลื่อนการตระหนักรู้เกี่ยวกับภาวะดื้อโบออกสู่วงกว้างมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องเพื่อบรรเทาความกังวลช่วยลดความรุนแรงของภาวะดื้อโบได้แล้วนอกจากนี้ครับยังมีความร่วมมือจากทางภาคเอกชนอย่างเช่นบริษัท Merge Aesthetic ประเทศไทยนำโดยเภสัชกรหญิงกิติวรรณรัตนจันทร์ก็ริเริ่มโครงการส่งตรวจภาวะดื้อโบเพื่อเพิ่มช่องทางให้กับคนไทยนั้นได้เข้าถึงการวินิจฉัยภาวะดื้อโบได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะร่วมมือกับพันธมิตรคลินิกความงามมากกว่า 40 แห่งทั่วประเทศในการสร้างเครือข่ายช่วยเก็บข้อมูลแล้วตัวอย่างเลือดของคนไข้ที่สงสัยว่าตัวเองมีภาวะดื้อโบเอาไปตรวจวินิจฉัยที่ศูนย์วินิจฉัยที่ศิริราชในขั้นตอนต่อๆไปนะฮะคุณผู้ชมครับไปติดตามดูรายละเอียดเพิ่มเติมของศูนย์วินิจฉัยภาวะดื้อโบโดยแพทย์ศิริราชไปพร้อมกันครับ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวศูนย์วินิจฉัยภาวะดื้อต่อโบทูลินัมท็อกซิน แห่งแรกในเอเชียอาคเนย์สวยปลอดภัยไม่เสี่ยงดื้อโบ เพื่อให้ประชาชนในวงกว้างได้เข้าถึงความรู้และการตรวจวินิจฉัยภาวะที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้ได้อย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสูงสุดเพราะประชาชนส่วนใหญ่ตัดสินใจเข้ารับบริการโดยที่อาจยังไม่มีความรู้ครอบคลุม ซึ่งนำมาสู่ความเสี่ยงเกิดภาวะดื้อโบได้ โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานแถลงข่าวร่วมกับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และเภสัชกรหญิงกิตติวรรณรัตนจันทร์ ผู้บริหารสูงสุดบริษัทเมอร์สเอสเทติกประเทศไทย โดยภายในงานคณะแพทย์ผู้ร่วมจัดตั้งศูนย์วินิจฉัยภาวะดื้อต่อโบทูลินัมท็อกซินกล่าวเสริมถึงประเด็นอุบัติการณ์การดื้อโบ และชี้แนะช่องทางการตรวจวินิจฉัยดังนี้
ภาวะดื้อโบนะครับก็คือภาวะที่ร่างกายสร้างการต่อต้านต่อโบทูลินัมท็อกซินทำให้การทำงานของโบทูลินัมท็อกซินมันไม่ตอบสนองนะครับซึ่งมันมีอยู่จริงนะครับอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยแหละครับถ้าได้รับการฉีดโบทูลินัมท็อกซินบ่อยๆนะครับ
ถ้าท่านมีความสงสัยนะคะว่า ตัวท่านเองที่ใช้โบทูลินัมท็อกซินแล้วเนี่ยมีภาวะดื้อหรือเปล่านะคะสามารถที่จะติดต่อเข้ามาตรวจได้ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล หรือไปตามคลินิกที่เรียกว่าเป็นคู่สัญญากับทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลในการส่งเลือดเข้ามาตรวจ ท่านก็จะทราบว่า ท่านมีการดื้อจริงหรือเปล่า หรือถ้าดื้อแล้วสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนได้บ้าง หรือต้องมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงค่ะ
คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับว่าภาวะดื้อโบนั้นไม่สามารถแก้ไขได้นะฮะต้องรอให้ร่างกายฟื้นฟูเองและบางเคสนั้นต้องรอ 3-5 ปีแต่ว่าตอนนี้เรามีโอกาสดีที่จะลดความเสี่ยงภาวะดื้อโบมากยิ่งขึ้นใครก็ตามสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับติดต่อได้เลยผ่านช่องทาง Merge Beauty Connect นะฮะที่ขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้ท่านสามารถที่จะเข้ารับบริการปรึกษาในเบื้องต้นโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับคุณผู้ชมครับ นี่มัน นวัตกรรมใหม่ชัดๆ นี่ไม่ได้ฉีดมาเป็นปีแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครก็ตามที่ฉีดคือภาวะดื้อโบ ผมก็เพิ่งรู้ว่าวันนี้มันมีด้วยอ่ะดังนั้นฉีดโบท็อกได้ก็ต้องฉีดให้มันถูกที่ถูกทางในปริมาณที่เหมาะสม แล้วใครที่ฉีดไปแล้วฉีดไปเยอะๆเอะอะ3 เดือนอัดครั้ง3 เดือนอัดครั้ง ดื้อโบแล้วหรือเปล่า ลองไปเช็คกันได้ เพราะว่าเอาไปรักษาโรคอื่นได้ เกิดเป็นโรคอื่น ฉีดโบเข้าไปมันรักษาไม่ได้ทำไงเพราะได้ไปฉีดหน้าเยอะถูกไหมฮะ แก้ไขกันได้ครับเรียนเชิญได้เลยนะฮะ ทั้งหมดทั้งปวงคือข่าววันศุกร์ของเราประจำสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าสัปดาห์แห่งเอเปกเป็นเจ้าภาพที่ดีต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจวันนิวส์